สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องทัศนธาตุนะคะ ทัศนธาตุหลายคนไม่รู้จักใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ทัศนะ หมายถึง การมองเห็น และธาตุหมายถึง ส่วนประกอบต่างๆ ดังนั้นเมื่อคำว่าทัศนะและธาตุมารวมกัน จึงเกิดความหมายทางศิลปะว่า ส่วนประกอบของศิลปะที่รวมกันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของทัศนธาตุกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง จุดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dot นั่นเอง สอง เส้น หรือลาย สาม รูปร่างรูปทรงหรือ shape และ form สี่ น้ำหนัก โทน ห้า สี color หก พื้นผิว texture เจ็ด พื้นที่ว่าง space หรือบางคนเรียกว่าบริเวณว่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนประกอบอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ว่าความหมายลึกๆของมันเนี่ยคืออะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยคือจุด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dot นั่นเอง จุดคืออะไร จุดคือจุดเริ่มต้นของศิลปะทุกๆอย่าง คือจุดเริ่มต้นของส่วนประกอบทุกอย่างเลยค่ะ จุดสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการจิ้ม กด กระแทก หรืออะไรก็ได้ที่เกิดจากวัสดุปลายแหลม อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นดินสอพู่กันหรืออะไรก็แล้วแต่ และจุดสามารถแบ่งออกได้เป็นสองหัวข้อย่อยก็คือ จุดที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาใช้อะไรในการจุด อย่างตัวอย่างนี้เขาใช้พู่กันในการจุดขึ้นมา เห็นไหมคะว่าสามารถเกิดน้ำหนักได้ด้วย เกิดเส้นได้ด้วย เกิดรูปร่างรูปทรงได้ด้วย ดังนั้นจุดมันก็คือจุดเริ่มต้นจริงๆค่ะ และจุดก็สามารถเกิดขึ้นได้จากธรรมชาติได้ด้วย ธรรมชาติคืออะไรบ้างมาตัวอย่างกันนะคะ เห็นไหม เต่าทอง คนเอาพู่กันไปจุดที่ตัวมันไหม ก็ไม่ใช่ ลายเสือดาว มีใครกล้าเอาพู่กันไปจิ้มเสือดาวไหมคะ คงไม่มี ต่อไปดวงดาวหรือเม็ดทราย ก็เกิดจากจุดจากธรรมชาติทั้งนั้น ดังนั้นนะคะ จุดในธรรมชาติก็